วันนี้นุ่นจะพาทำเมนูผัดบวบแบบชาคาฮารีนะคะ ก็ดูตามไปได้เลยนะ ใส่น้ำมันมัสตาร์ดค่ะ แล้วก็ขิงผง ขิงผงบางคนยังไม่รู้จักนะ ก็คือที่ทำจากยางไม้อะ ใส่ไปเพื่อไม่ให้เรามีอาการท้องอืดนะคะ ช่วยย่อยนะคะ ใส่พริกเขียว พริกเขียวก็มีวิตามินซี แล้วก็บำรุงสมอง ขิงแก่ค่ะ ช่วยย่อย แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอื่นๆเยอะนะคะ นุ่น นุ่นไม่รู้นะ ไม่ได้ศึกษา มะเขือเทศนะคะ มีไลโคปีนสูงมากๆ ช่วยชะลอวัย ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งนะคะ เขาดูตามไปเลยนะคะ ผัดให้มะเขือเทศสุกมันไม่ได้ยากค่ะ ก็ทำตาม ขมิ้นผง ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยในเรื่องของ เอ่อ กระพงกระเพาะอะไร อุ๊ย เยอะค่ะ สรรพคุณเยอะ ลูกผักชีป่นช่วยไตล้างไต ยี่หร่าป่นช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน เอ่อ เม็ดซ้อป่นช่วยเรื่องย่อยอาหาร อะไรเงี้ยค่ะ เยอะ เยอะมากๆเลยค่ะ สรรพคุณมัน มันเยอะจนพูดไม่ถูกค่ะ <chuckles> บวบ บวบนี้มีฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็เราเอามาปรุงใส่เครื่องเทศทำให้กลายเป็นฤทธิ์อบอุ่นนะ ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้ดีนะคะ ไม่ต้องปรับธาตุสมดุลร้อนเย็นให้ยุ่งยาก มากินอาหารนี้ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้เลยค่ะ ใส่ดอกเกลือเพื่อเพิ่มรสชาตินะ ใช้ดอกเกลือหรือใครจะใช้เกลือชมพูก็ได้ค่ะ ยิ่งดีเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาให้บวบสุกนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำใดๆ น้ำความหวานของบวบก็จะออกมาเองค่ะ เนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ จากนั้นก็เติมกะระมาซาล่าค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ตามตามนุ่นเลย ผักชีสดนะคะ ผักชีนี่มีประโยชน์มากกว่าความหอมนะคะ ต้องเป็นแบบไร้สารนะ วัตถุดิบทุกอย่างต้องไร้สาร ต้องคัดเลือกวัตถุดิบดีๆเลยนะคะ เพราะว่าเรากินเพื่อบำบัดโรค เราก็ต้องเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่มันดี สามารถสั่งซื้อวัตถุดิบได้ที่ป้าดาเลยนะคะ